สวัสดีครับผมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับ วันนี้ก็มีเพจนักรบออนไลน์เพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์เมื่อวานนี้นะ แจ้งจับนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชา ต้องการหาอาสาสมัครที่มีสถานที่พักอยู่ใกล้กับสภ.กกตูม เพื่อให้ไปช่วยร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวิตรีและนายอนามัย เมื่อก่อนทางเพจเคยคิดที่จะหาอาสาสมัครไปแจ้งความดำเนินคดีกับ นางสาวิตรีและนายอนามัยแต่แล้วก็เปลี่ยนใจเพราะคิดว่าไหนๆเรื่องมันก็แล้วไปแล้วและตัวพ่อแม่เองก็ไม่เคยแสดงความกระตือรือร้นที่อยากหาตัวผู้กระทำความผิด ซ้ำยังหาทำลายหลักฐานทุกอย่างที่จะสายเรียกความยุติธรรมให้กับลูกตัวเองทิ้งหมดสิ้น ซึ่งผิดวิสัยจากพ่อแม่คนอื่นโดยทั่วไปที่เราเห็น จึงคิดว่าน่าจะเกิดความผิดพลาดของตัวเอง หรือเกิดจากความผิดพลาดของบุคคลภายในครอบครัวของเขาเอง ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆกันจึงไม่อยากไปซ้ำเติมเพราะไหนๆเขาก็เสียลูกไปแล้ว แต่จากกรณีที่นางสาวิตรีออกมาให้ความเห็น เรื่องไม่อยากเห็นองค์พญานาคเนื่องจากเกิดความซ้ำใจทุกครั้งที่เห็น จึงทำให้เกิด ขึ้นว่าความคิดว่า เมื่อนางสาวิตรียังไม่ยอมหยุดกับการกระทำของตัวเองหาก นางสาวิตรียังคงอยู่ก็จะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับลุงพลวุ่นวายอย่างไม่รู้จบจากสิ้น และทำให้คนอื่นมีบุคคลอื่นมาร่วมขบวนการในการใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องอื่นๆคดีอื่นๆให้กับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาอย่างไม่หยุดหย่อน ดังนั้นจึงเห็นสมควรเรื่องที่ดราม่ากกอกควรจบสิ้นเสียที โดยจะต้องจัดการให้นางสาวิตรีได้รับโทษที่ตัวเองได้กระทำความผิดพลาดจนเกิด การตายของเด็กคนหนึ่งในฐานความผิดกระทำโดยประมาทจนเป็นเหตุให้มีคนตาย ซึ่งจากการตรวจสอบคำนิยามของกฎหมายแล้วนางสาวิตรีได้กระทำความผิดครบองค์ประกอบและสามารถจะดำเนินคดีได้เมื่อตำรวจไม่ยอมดำเนินการและไม่ยอมดำเนินคดี จึงเห็นสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องหาอาสาสมัครไปช่วยดำเนินการแทนเพจนักรบออนไลน์ไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับ นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชาเพื่อให้เป็นประเด็นหลักของคดีที่เกี่ยวข้องกับลุงพล เสร็จสิ้นไปทีละประเด็น หลังจากนั้นจะได้เริ่มจัดการกับคนที่คอยใส่ร้ายให้คิดร้ายให้กับลุงพลต่อไป และเพื่อให้ครอบครัวนายชัยพลวิภาจะได้ก้าวเดินต่อไป ในการประกอบอาชีพในช่องทางอื่นๆสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี และเดินหน้าการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวบ้านที่หมู่บ้านกกอก และทางจังหวัดมุกดาหารต่อไป หนึ่ง ทางเพจกำลังเรียบเรียงชุดคู่มือ สำหรับไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ สามารถเปิดหน้าเพจนักรบออนไลน์แล้วก็ร้องทุกข์กล่าวโทษตามคำแนะนำของเพจ สอง หากนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชามีหลักฐานหรือมีข้อมูลใดๆหรือรู้ว่ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือหลายบุคคลมีการร่วมกันจะทำการใด จนเป็นเหตุให้ลูกสาวตนเองเสียชีวิตสามารถที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ตัวเองอาจจะได้พ้นความผิดในฐานนี้หรือได้รับโทษในฐานนี้ในสถานเบา ขณะนี้ในทีมสอบสวนจากส่วนกลางพอที่จะทราบแล้วว่าน่าจะมี น่าจะเป็นบุคคลใดบ้างแล้วและมีจำนวนไม่ต่ำกว่าสี่คนและสายฐานใดบ้าง เป็นจุดพักเป็นจุดในการอำพรางคดี และรวมถึงสาเหตุที่ทำให้เด็กหญิงชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณดวงศรีชาเสียชีวิตแต่ขาดพยาน แต่ขาดพยานประจักษ์ที่จะใช้ในการยืนยันตัวผู้ที่กระทำความผิด สาวิตรีพึงระวังในการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จกล่าวหาบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยไม่มีเหตุผลเชื่อถือว่า เพราะอาจจะนำมาซึ่งคดีความเพิ่มอีกหนึ่งคดี และหากในคดีนั้นมีอัตราโทษสูงสุดถึงกับประหารชีวิตหากมีการแจ้งความเท็จกลั่นแกล้ง เพื่อให้ผู้อื่นต้องรับโทษในทางอาญาผู้แจ้งความเท็จจะต้องได้รับโทษในอัตราเดียวกันคือโทษประหารชีวิต